มาค่ะพี่น้อง เอาแล้วล่าสุดเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในฝั่งของทางด้านซ้อนุชค่ะพี่น้อง ได้มีการถ่ายรูปคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมกับโพสต์แบบนี้นะคะ ซึ่งนะคะสำหรับโพสต์นี้ของทางด้านซ้อนุชเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใด โอ้ย แอดมินขนลุกเลยนะคะ ปกติแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับคาถานี้ค่ะพี่น้อง คาถาอุ๋งอิ๋งนะคะ ส่วนมากแล้วคนที่ท่องแล้วก็ประสบความสำเร็จก็มีหลายนะคะ บางคนถึงกับขนาดที่ว่ามีการแบบนี่ล่ะ โอนมาลัยให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็คือแบบท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วประสบความสำเร็จ บางคนมีการโอนมาลัยให้น้องหลักแสนก็มี แสดงว่าเพิ่นท่องแล้วเพิ่นก็ได้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใด ล่าสุดในฝั่งของทางด้านซ้อนุชค่ะพี่น้อง ก็ได้มีการท่องคาถาอุ๋งอิ๋งคือกัน เกิดอิหยังขึ้นนะคะ เหลือเชื่อมากๆ แทบไม่น่าเชื่อ ไม่คิดว่าซ้อนุชจะทำแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว นี่แหละค่ะพี่น้อง ในฝั่งของซ้อนุชได้มีการเคลื่อนไหว ก็เป็นการถ่ายรูปคู่กับอุ๋งอิ๋ง เอิ้นว่านานๆทีแม่กับลูกจะได้ถ่ายรูปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินได้เบิ่งรูปนี้แล้วค่ะพี่น้อง หลายคนมองว่ามีส่วนคล้ายกันนะคะ หน้าตานี่ก็คือแบบมีส่วนคล้ายกัน ติดตรงแค่ซ้อนุชลาวผมสั้นส่ำนั้นล่ะ ส่วนอุ๋งอิ๋งผมยาวส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ติดแค่นี้จริงๆนะคะ แล้วนี่ล่ะ แอดมินบ่ได้สิให้หลายคนพากันมาเบิ่งหน้าตาของแม่กับลูก แต่ว่าแอดมินสิให้หลายคนไปเบิ่งโพสต์นี้ของซ้อนุชนะคะ โพสต์นี้ของซ้อนุชได้มีการเคลื่อนไหวนะคะว่า ขอให้เจ้าภาพโทรมาจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์รัวๆ อุ๋งอิ๋ง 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 คำว่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งนี่หมายถึงคาถาอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง หมายถึงคาถาอุ๋งอิ๋ง ขนาดซ้อนุชยังต้องท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง เป็นจั่งใดซ้อนุชก็บอกว่า ขอให้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะคะ มีการนี่ล่ะ โทรมาจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์กันรัวๆเด้อนะคะ แอดมินเชื่อว่าหลังจากที่ซ้อนุชได้มีการท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วโพสต์รูปออกไปแบบนี้ เชื่อว่าผู้จัดผู้จ้างนะคะ หลายหม่องหลายบ่อนที่กำลังหาคณะหมอลำในช่วงนี้ ต้องมีการโทรจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างแน่นอนนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงนี้ค่ะพี่น้องก็เป็นช่วงที่ สิว่าจั่งใดล่ะ ออกพรรษาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีงานต่างๆเข้ามาหลายนะคะ ก็สิบางหม่องก็ต้องมีการจ้างหมอลำไปงานต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะเชื่อว่าหลายคนกำลังมองหา เอิ้นว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ถือว่าเป็นคณะหมอลำน้องใหม่ก็จริงค่ะพี่น้อง แต่ว่าคันคนที่เปิดใจไปเบิ่ง บางคนอาจจะบอกว่าบ่กล้าเปิดใจไปเบิ่ง เพราะว่าเป็นคณะหมอลำน้องใหม่นะคะ บ่กล้าแบบจ้างมา หลายคนอาจจะคิดแบบนั้น แต่ว่าจากใจคนที่เคยไปเบิ่งมาแล้วค่ะพี่น้อง บอกเลยนะคะว่า เต้ยสะเดิดแฮงนะคะ เต้ยสะเดิดแฮงนะคะ ก็คือแบบความม่วนนี่ไม่แพ้กับวงหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือไม่แพ้วงหนึ่ง ไม่แพ้วงใหญ่ๆ วงอื่นเลยนะคะ บอกส่ำนี้ แล้วก็ฉากอลังการ ไฟแสงสีเสียงอิหยังต่างๆ ถือว่าครบเครื่อง ถึงแม้ว่าสิเป็นหมอลำน้องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ถือว่าสุดยอด แถมยังมีศิลปินรุ่นใหม่ว่าซั่นเถาะ ต้องใช้คำนี้นะคะ มีแต่ศิลปินแบบรุ่นที่กำลังเป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะคะ ก็อย่าจะลืมนะคะ สำหรับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดขนาดซ้อนุชค่ะพี่น้องถึงกับต้องท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง แล้วก็เชื่อว่าคาถาอุ๋งอิ๋งต้องเห็นผลทันตาอย่างแน่นอนนะคะ บ่แน่ในตอนนี้ซ้อนุชอาจจะกำลังรับสายของเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้ปังๆ เชื่อว่าคันซ้อนุชได้ลงทุนท่องคาถาอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องต้องปังอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นจั่งใดสำหรับในมื้อวานนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และก็ศิลปินสาวน้อยบางส่วนได้มีการไปรับเชิญอยู่บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ หลายคนบอกว่าบอสน้อยมาเยือน บอสน้อยมาเยือน ก็แม่นอีหลีนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เอิ้นว่ายังคงทำหน้าที่ได้เต็มที่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถึงแม้ว่าจะไปในฐานะศิลปินรับเชิญเองก็ตามนะคะ แต่ก็เปรียบเสมือนเป็นวงเจ้าของไปนำนะคะ เพราะว่าก็อยู่ในเครือเดียวกันนะคะ อยู่ในเครือเดียวกัน เพียงแค่ใช้ชื่อคณะหมอลำ ตั้งชื่อคณะหมอลำบ่คือกันส่ำนั้น คันกรีดเลือดออกมานี่ก็คือเป็นสายเลือดเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็มีการไปซ่อยเหลือกันแบบนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ มีการไปซ่อยเหลือกันนะคะ มื้อวานนี้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นบ่มีคิวการคิวงานก็เลยนี่ล่ะ ได้ไปรับเชิญนะคะ บนเวทีลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ เรียกได้ว่าแม่ๆ FC แฟนคลับหลายคนก็พากันไปส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เอานี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เอิ้นว่าลำเพลินโชว์เปิดฤดูกาลมาโดนแล้วนะคะ มาโดนแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้พอเดือนนะคะ เปิดในวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 22 ผ่านมาแล้วประมาณ 10 กว่ามื้อนี่ล่ะนะคะ แต่เรียกได้ว่าคิวการคิวงานก็มีมาเรื่อยๆ วันเถาะมีมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะคะ อยากจะมีการว่าจ้างก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ เอิ้นว่าเป็นอีกหนึ่งคณะหมอลำค่ะพี่น้องที่แอดมินมองว่าเต้ยคักอีหลี เต้ยสะเดิดแฮงนะคะ เต้ยคักเต้ยแน่อีหลี บอกเลยนะคะว่าผู้ใดที่เป็นสายเต้นนะคะ ผู้ใดที่เป็นสายมักม่วนมักเต้นอีหลี มักเต้นหน้าฮ้านอีหลีนะคะ แนะนำวงนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ทุกคนสิเว้าได้เต็มปากเลยนะคะว่า เต้ยแบบสิว่าจั่งใดล่ะ เต้ยสะเดิดแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เอากะถือว่าสุดยอดนะคะ ถือว่าสุดยอด ผู้ใดที่เคยไปเบิ่งลำเพลินโชว์กะลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นจั่งใดเรียกได้ว่าในฝั่งของทางด้านซ้อนุช นานๆทีจะได้ถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ พอได้พ้อกันในรอบนี้ เอิ้นว่าซ้อนุชกะบ่พลาดโอกาสนะคะ ต้องมีการถ่ายรูปคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถือได้ว่าเป็นศิลปินที่ตอนนี้กระแสก็คือดังเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะ ก็ยังคงดังอย่างต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไม่ว่าน้องจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนก็ตาม แม่ๆ FC แฟนคลับและคนคือรู้จักน้องหมดนะคะ แล้วก็ FC ของอุ๋งอิ๋งนี่คือแบบมีหลายหม่องแฮงนะคะ ก็ต้องยอมรับกระแสของน้องอีหลีนะคะ เป็นศิลปินที่ โอ้ อยู่ในวงสาวน้อยนี่มาเกือบสิ 3 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ล่ะนะคะ ประมาณนั้นล่ะนะคะ แต่เรียกได้ว่าความฮอตความปังนะคะของน้องนะคะ ก็เอิ้นว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ ไปได้เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็หลังจากนี้วันเถาะนะคะ สำหรับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มีคิวการคิวงานทำการแสดงเอิ้นว่าแน่น ต้องใช้คำนี้ค่ะพี่น้องว่าแน่นมากๆเนาะพี่น้องเนาะ กะนี่ล่ะเป็นกำลังใจนะคะ ส่งกำลังใจให้เทิงสองคณะเทิงสองวงนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ การที่พี่ๆศิลปินจากวงหนึ่งนะคะมารับเชิญในวงสอง ก็อาจจะเป็นการเรียกเรตติ้งนะคะ ให้มีคนรู้จักลำเพลินโชว์หลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเฮ็ดคักอีหลีสำหรับผู้บริหารนะคะ นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าวางงานเป็นนะคะ วางงานเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ฝากไว้นำเทิงสองคณะสองวงนั่นล่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ